เฮ้ย อ้าวอ้าว อย่ามาเล่นกับไฟ ก็รู้ไม่ดี
ใจ ตัวเอง
ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะ GG009 คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม Garena Breakout กันนะครับผมนะก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่2แล้วนะที่ผมเล่น Garena Breakout นะครับผมนะก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตัวละครผมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันถึงไม่มีของ <laughs> ผมเพิ่งตายมาสดๆร้อนๆเลยครับนะเพิ่งโดนยิงตายของหายหมดเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมว่าจะไปฟาร์มของครับผมนะก็ ผมมีเงินอยู่ 32,431 ก็ถือว่ารวยอยู่ใช่ไหม ก็ถือว่าไม่ได้จนมากนะมีเงินพอใช้ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปสุ่มเล่นกับ คนที่ไหนไม่รู้นะครับผมนะก่อนที่เราจะไปสุ่มเล่นเราขออนุญาตทำการ เตรียมของครับเพื่อที่จะไปต่อสู้เอาตัวรอดนะครับผมนะ ถ้าเราไม่เตรียมเราก็ตายนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวดูก่อนผมมีอะไรบ้างเนี่ย โอเคครับผมก็ได้ทำการ เตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็นี่แหละ ของที่ผมมีโอ้โหไม่เยอะครับ นะจนเลยตอนนี้ผมโคตรจนอ่ะ แทบจะไม่แบบ ไม่มีอะไรเยอะๆเลยครับ ปืนผมก็มีน้อยลูกกระสุนก็มีน้อยป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับผมนะ โอเค จับคู่แล้วครับ รู้สึกว่าจะเจอคนไทยอยู่หนึ่งคนครับอีกคนนึงก็เป็นคนญี่ปุ่นนะ หรือเปล่าวะหรือเกาหลีไม่รู้ โอเค มาแล้วมาแล้วโอ้โหแหลกเหมือนเดิมเลย พอผมอัดคลิปมันจะชอบเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะ ตอนผมอัดคลิปอ่ะมันจะชอบมีปัญหาครับคือมันจะแหลกแต่พอไม่ได้อัดคลิปอ่ะเล่นลื่นปื๊ดเลยแบบเล่นแบบเป็นเกมเมอร์อ่ะ พอไม่ได้อัดคลิปอ่ะ มีบ้านครับ ผมจะเข้าไปฟังมันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตปรับไอ้นั่นก่อน เกมเมอร์ frame rate 26โอ้โหจะบ้าตาย โอเคเดี๋ยวผมจะตามเพื่อนไปนะผมจะไม่เล่นแบบ เดียวๆนะ มีเสียงปืนจากด้านบนครับ ผมจะเล่น safe ที่สุดนะ คือผมตายมาประมาณ 2-3 รอบแล้วล่ะจากที่ผมนับ และคือของที่ผมซื้อมาจากร้านค้าคือหายหมดอ่ะผมจะต้อง safe หน่อยเฮ้ยมีบันไดลงไปชั้นล่างด้วยท่านผู้ชม โอเคห้องนี้ไม่มีอะไรครับ ลงมาชั้นล่างซิมีอะไร ชั้นล่างไม่ของครับเพื่อนเราเก็บไปแล้วเฮ้ยอะไรอะ ครีมเหรอ ไม่รู้ครับเก็บไว้ก่อน เฮ้ยโอ้โหเพื่อนเราดูดิเนี่ยดูปืนเพื่อนเราดิท่านผู้ชมโอ้โห ดูดีมีสไตล์แต่ดูปืนเรา เริ่มต้นเลย ตรงนี้มีเทปอะเทปอะไรไม่รู้อะ เก็บมันก่อน เก็บมันทำไมไม่รู้ เฮ้ยด้านนอกยิงกันแล้วท่านผู้ชม ด้านนอกเขาใส่กันแล้ว ยังไงทีนี้ ยิงแล้วครับ ผมขอหนีก่อนน่าเราไม่ไปบวกนะ ให้เพื่อนเขายิงกันไปตายกันนะแล้วก็ ฟาร์มของชิวๆ magazine อันนี้อะไรไม่รู้ magazine ผมไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรแต่เก็บไว้ก่อน อ้าวแล้ว เพื่อนเรายังอยู่ครับเพื่อนเรายังไม่ตายนะ เป็นหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวขอฟาร์มของก่อนนะสู้กันมาก่อนนะ ยิงกันแล้วยิงกันแล้วโอ้ยิงกันแล้ว ตายหนึ่ง เฮ้ย มันมาอีกตัวใช่ไหม โอเค ผมฆ่าหนึ่งตัวครับ ในบ้านมีอะไรไหมไม่มี ตรงนี้เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีกระเป๋าครับกระเป๋าเดินทาง มีอะไรไหม โหกระเป๋าตั้งใหญ่มีแค่อันเดียวอะไรครับเนี่ย เฮ้ย มีคนเดินอยู่ด้านนอกอ่ะแล้ว เพื่อนเราอ่ะ โอเคเพื่อนเรายังอยู่ครับ เป็นไง โอเค รู้สึกว่าเพื่อนเราอีกคนหนึ่งจะตายแล้วครับ เพื่อนดาวโหวิ่งดิครับจะรออะไรอ่ะ เพื่อนตายอ่ะ no โอ้เพื่อนกูบ้าอ่ะไปอ่ะท่านผู้ชมผมไม่กล้าออกไปอ่ะ เฮ้ยเสียวอ่ะหนีสิครับจะรออะไรอ่ะเพื่อนเราไม่ช่วยหรอกอ้าว ไปไม่ได้ด้วย ผมดูแผนที่ก่อน ไม่นะเพื่อนเราไปสวรรค์กันแล้วครับสองคน โอ้ยเหลือฉันคนเดียวสินะ ทำยังไงเนี่ย ถ้าผมตายนี่เฮ้ยมันมา มันจะมา โอ้ เงียบเงียบเงียบ โอ้ ได้ Reloading อีกคนมา นะ โอ้สวย ผมบาดเจ็บที่ขาท่านผู้ชม ยังไงดีน่ะ มันยังไม่ไปครับ โอ้ เสียวอ่ะ บาดเจ็บตรงขา อ๋อทำการรักษาครับมาแล้ว โหแล้วคือ เก็บของไม่ได้ด้วย เฮ้ย ว้าวโอ้ว้าวไปแล้ว โอ้ โดนยิง ฉันจะไม่มีทางตายนะ บอกไม่อยากไปอ่ะ พ่อช่วยด้วย พ่อ เนี่ยกลับบ้านไปหาพ่อแล้ว โอ้โหพ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วยลูกด้วย <laughs> No เอาดิ เอาไว้ล่ะ ย่อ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 เอาดีเอาดียิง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 ไม่โดนหรอก มันเมื่อไหร่มันจะไปสักทีเนี่ย เนี่ย ถ้ามันไม่ไปเราก็อยู่กันอยู่แค่ตรงนี้ ผมจะไปยังไงดีวะข้ามกล่องไปได้ไหมไม่ได้ด้วย ตายสองครับ เฮ้ย อ้าวอ้าว อย่ามาเล่นกับไฟ ก็รู้ไม่ดี โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะกดติดตามกันเยอะๆครับให้ถึง 1,000 ซับไวๆนะครับผมนะกดติดตามอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับผมนะมันจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ผมต้องไปฝึกเล่นเกมนี้แล้วอ่ะ เฮ้ยชีวิต